กับยอดของผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
โรคโควิด
อืม
-19 นะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางสบคนะคะ โดยแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ค่ะ ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีการแถลงถึงสถานการณ์ ผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทยค่ะ โดยระบุว่า เมื่อวานนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 1,458 รายค่ะ โดยแบ่งเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ 1,454 รายนะคะ ติดเชื้อจากต่างประเทศ 4 รายค่ะ ทำให้ขณะนี้มียอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 46,643 รายนะคะ แล้วก็มีพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 2 รายด้วยกันค่ะ ทำให้ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วยอดรวมอยู่ที่ 110 คนนะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วค่ะอยู่ที่ 29,371 ราย แล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่รักษาอยู่ณขณะนี้นะคะ 17,162 รายค่ะ โดยแบ่งออกเป็นภาค จำแนกตามพื้นที่รักษานะคะ ก็คือกรุงเทพและนนทบุรีเนี่ยอยู่ที่ 10,524 รายค่ะ ภาคเหนืออยู่ที่ 4,300 นะคะ ภาคกลางอยู่ที่ 27,950 ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ 1,524 ราย และภาคใต้อยู่ที่ 2,345 รายค่ะ แล้วก็อย่างที่เรารายงานเมื่อสักครู่
ครับ
ว่าเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 2 รายด้วยกัน
ค่ะ
อืม
นะคะ โดยทาง แพทย์หญิง
อภิสมัย
อืมสมัย
ค่ะ
อภิสมัย
นะครับ
ท่านก็ พูดถึงผู้เสียชีวิตอีกทั้ง 2 รายนะคะ
อืม
เป็นไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตรายที่ 109 นะคะ
ค่ะ
โดยรายที่ 109 เป็นหญิงไทยอายุ 56 ปีค่ะ ที่อยู่ขณะป่วยคืออยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไตวายเรื้อรัง แล้วก็โรคอ้วนนะคะ โดยประวัติเข้าทำการรักษาค่ะ เมื่อวันที่ 10 เมษายนนะคะ ก็เริ่มมีอาการไข้ไอ วันที่ 13 เมษายนก็เลยไปตรวจหาเชื้อ หลังจากนั้น 14 เมษายนค่ะ พบผลยืนยันติดเชื้อนะคะ วันที่ 17 จึงได้เข้ารับการรักษา แล้วก็มีอาการเหนื่อยหอบ ผลเอ็กซเรย์พบปอดอักเสบรุนแรงค่ะ แล้วก็วันที่ 19 เมษายนมีระบบหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตในเวลา 16:19 น.ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรายนะคะ รายที่1เป็นรายที่ 110 นะคะ เป็นชายไทยอายุ
อืม
32 ปีค่ะ ที่อยู่ขณะป่วยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ มีโรคประจำตัวก็คือโรคภูมิแพ้ โดยประวัตินะคะของผู้ป่วยรายนี้ได้มีการสัมผัสผู้ป่วยวันที่ 4 เมษายนนะคะ เป็นการสัมผัสผู้ป่วยติดเชื้อก่อนหน้าในวันที่ 4 เมษายน
ครับ
ต่อมาวันที่ 8 เมษายนมีอาการไข้ต่ำ ไอมีเสมหะปนเลือดนะคะ 15 เมษายนก็มีอาการเหนื่อยมากขึ้น 16 เมษายนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เอ็กซเรย์พบมีปอดอักเสบรุนแรงนะคะ ต่อมาอาการแย่ลงแล้วก็เสียชีวิตลงในวันที่ 19 เมษายนเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ น่ากลัวมากค่ะ
อืม
จะเห็นได้ว่าผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็คือมีโรคประจำ
โรคประจำตัว
โรคประจำ
ตัว
ใช่ครับ
ตัว
จะสังเกตได้ เพราะฉะนั้นณช่วงนี้เราคงต้อง ระมัดระวังตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นต้องใช้
ยังไง
ดูแลสุขภาพ
คำว่าเป็น พิเศษเลย
ใช่
เนาะ
มากๆเลย
สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ
ไม่ได้เลย ใช่
ใช่ค่ะ
แอลกอฮอล์อย่างง่ายๆเนี่ยต้องพกติดตัว
หมายถึงดื่ม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคนละแอลกอฮอล์ครับ
ล้างมือค่ะ
อ๋อ
ผม
ค่ะ ใครรู้สึกว่าปวดนิดหน่อยก็ไปตรวจดีกว่า
นึกว่า
ดีกว่า
ค่ะ อย่าทิ้งไว้นาน
เนาะ
ไม่ได้
อันตรายค่ะ
อ๋อนึกว่าเรากินเข้าไปด้วยไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับ
ไม่
ไม่หาย
ไม่
ได้เนาะ
ค่ะ
หายครับ
ช่วงนี้ ค่ะ
น่าจะหนักเลย
อ่ะไปดูผู้ติดเชื้ออีกที่หนึ่งที่ยอดสูงเหมือนกันครับพี่โทนี่
ไป
ค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่บ้านพี่ตรงนี้ครับที่จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ อีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าพี่โทนี่อีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
ค่ะ
ก็ยอด
เป็นไปตามสถานการณ์ที่พี่โทนี่ เล่าให้ฟังเมื่อวันก่อน
ใช่เลยวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดครับที่จังหวัดชลบุรีเพิ่มอีก97รายนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็เปิดเผยรายชื่อผู้ติดเชื้อนะส่วนใหญ่ การระบาดส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในกลุ่มสถานบันเทิงนะแล้วก็ในอำเภอเมือง
ค่ะ
โดยเฉพาะ ในอำเภอที่มากที่สุดก็ยังคงเป็น อำเภอบางละมุงนะครับผม
อืม
ยอดอยู่ที่46รายครับผม
ค่ะ
เมืองชลบุรีนี่18รายพานทอง4ราย
ค่ะ
ศรีราชา8รายสัตหีบนะ4รายบ้านบึง1รายนะ
อืม
และ ก็ยังพบผู้ติดเชื้อในพื้นที่เกาะสีชังเนี่ยอำเภอสีชังเนี่ยเป็นรายแรกนะ
ค่ะ โอ
1รายส่งผลให้ขณะนี้ที่จังหวัดชลบุรีมีผู้ติดเชื้อเนี่ยทุกอำเภอแล้ว
้
ค่ะ
รวมยอดผู้ป่วยสะสมระลอกใหม่เนี่ยนะอยู่ที่
อืม
1,542 ราย
ค่ะ
รักษาหายแล้วนะ51ราย
อืม ก็
ก็ในพื้นที่ก็ยังมีการ ค้นหาเชิงรุกต่อไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ระวังกันเนาะ
ตอนนี้ก็ยังคง ต้องระวังกันต่อไป นอกจากที่
ค่ะ
ชลบุรีแล้วก็ยังมีอีก
ครับ
ค่ะ
คลัสเตอร์หนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา
ค่ะคลัสเตอร์ ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ที่จังหวัดไหนคะ
ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ จังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นเพจดังนะคะ ออกมาแฉปาร์ตี้ค่ะ เมื่อ 12 เมษายนค่ะ ว่าติดโควิดมากกว่า 4 รายค่ะ เป็นร่วมสังสรรค์กันในวันสงกรานต์
อืม
ซึ่งมันทางเนี้ยที่มันเป็นข่าวดังก็คือมีรัฐมนตรีค่ะ ไปร่วมงานด้วย
อ
ก็คือที่รู้ๆกันนะคะ
ื ม
ก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ท่านได้ยอมรับนะคะ ว่าไปร่วมงานในวันดังกล่าวจริงแต่ก่อนไปค่ะ
อืม
ได้สอบถามมายังสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยแล้วว่า ยังไม่มีคำสั่งหรือประกาศว่าห้ามทานอาหารภายในร้าน
ครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปค่ะใช้เวลาอยู่ไม่นานค่ะแล้วก็เดินทางกลับ แล้วก็พอทราบข่าวว่ามีคนติดเชื้อค่ะก็ไปตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วก็กักตัวอยู่14วันแล้วค่ะ
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นวันที่16มีนาคมค่ะได้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วพร้อมกับนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะตอนนี้ก็รอวันที่27อีกครั้งหนึ่งไปตรวจรอบ2ค่ะ
อืม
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 แล้วนอกจากตัวท่านรัฐมนตรีเองแล้วมีทีมงานหรือว่าในครอบครัวได้ไปตรวจเชื้อหาเชื้อด้วยไหมคะ
ทีมงาน ใช่ค่ะตรวจหมดแล้วค่ะตอนนี้ยังไม่มีใครติดค่ะก็รอไปตรวจพร้อมกันอีกทีนึงว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
อืม อืม
อืม
ตอนนี้ก็กักตัวทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่
อืม
จริงๆบอกว่างานถึงแม้ว่าที่ในพื้นที่ของจังหวัดต่างๆจะให้ เขาเรียกจัดงานได้ยังไม่ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆอะเราก็ต้องระวังคือเหมือนว่าถ้าเกิดอย่างเคสท่านไปแป๊บนึง
ใช่ค่ะ
อืม
ไปอยู่กับใกล้ชิดกับคนที่ติดนะก็มีโอกาสเสี่ยงได้
ใช่
ยิ่งอยู่ในร้านอาหารเนี้ยค่ะที่ระบายอากาศน้อยก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้น
อืม อืม ได้
ควรระมัดระวังค่ะ
แล้วอย่างนี้ทำไมเราจัดงานแบบว่าแบบงานแบบปาร์ตี้ผ่านออนไลน์แบบ
ได้นะคะ
ได้
FaceTime เลย
ก็เหมาะกับสถานการณ์ช่วง
ได้ตอน
อืม
นี้
นี้
อืม
เรามันมีหลายโปรแกรมเลยนะคะพี่โทนี่ตอนนี้ที่มีการใช้ออนไลน์เนาะ
อืม อ่า
โปรแกรมซูมอย่างนี้
อืมหรือ
อืม
ชนแก้วออนไลน์ไปก่อนค่ะช่วงนี้ชนบลูทูธ
อืม อืม
อ่าหรือว่าเป็นทั้งทาง
ค่ะ
FaceTime อย่างที่น้อง
ใช่ค่ะ
อ่า
พิมพ์พูดนะคะหรือจะไปทั้งวิดีโอคอล
ใช
อืม่คือ
ได้หลายช่องทาง
ได้หมดถ้าปลอดภัยแล้วกัน
ณ
ใช่ค่ะ
อืม
ช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้
ต่างคนต่างอยู่บ้านแล้วก็วิดีโอคอล
อืม
ชนแก้วกันไปก่อน
คุยหากันไปก่อนเพราะ
อ่า
ค่ะ
ว่าตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่บ้านหมาย
ครับ
ค่ะ
อืม
ถึงว่าพ่อแม่คุณตาคุณยายเราก็ท่านก็เล่นโซเชียลเป็น
อ่า
ใช่ค่ะ
เนาะ
ต้องบอกอย่างนี้
แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ ในวิดีโอคอล
อ๋อ
ที่
อืม
เล่นกันน่ารักน่ารัก
ใช้เล่นกันได้
อืม
มันก็ยังสามารถเพิ่มความสนุกสนาน
ค่ะแล้ว
เออ
นะคะ
ปลอดภัยด้วยเนาะ
ครับ
ใช่